เส้นทางสู่การเป็นหมอหูคอจมูก นายแพทย์ประพจน์คล่องสู้ศึก นายแพทย์ประพจน์คล่องสู้ศึก จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่ สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สอบได้ประกาศนียบัตร อี ซี เอฟ เอ็ม จี เพื่อไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่อาจารย์เลือกที่จะกลับมาเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ที่นี่อาจารย์ได้พบกับอาจารย์อัศวินเทพาคำ อาจารย์จีระสิริโพ และอาจารย์สมพลบุญยคุป ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎจะมีการหมุนเวียนเพื่อแพทย์ได้ศึกษาครบถ้วนตามภาควิชาต่างๆ แต่อาจารย์มีความสนใจที่ภาควิชาหูคอจมูก ซึ่งอาจารย์อัศวินอยู่ที่นั่น และที่นี่เอง อาจารย์อัศวินได้ให้อาจารย์ประพจน์ทำงานวิจัยเรื่อง Post-op Pain หลังทำการตัดต่อมทอนซิล และได้ทำหลายเคสจนได้สูตรการใช้สเตียรอยด์ร่วมกับไซโลเคน ฉีดที่แอ่งของต่อมทอนซิล ทำให้ลดความเจ็บปวดลงมา แปด ระดับจาก สิบ เหลือระดับ สอง ซึ่งอาจารย์ได้นำมาใช้ตลอดเวลาที่เป็นแพทย์หูคอจมูก และที่นี่อาจารย์ได้พบกับอาจารย์จีระสิริโพ อาจารย์ได้ชวนอาจารย์ประพจน์ให้ไปทำงานกับอาจารย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อให้มาเป็นแพทย์วุฒิบัตรรุ่นแรกของแพทยสภา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และจบวุฒิบัตรได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ ขณะที่เรียนอยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีไม่มีห้องเวรให้อาจารย์ใช้ จึงได้ไปอยู่ที่ห้องพักแผนกสูตินรีเวชของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยที่ทำวิจัยกับสถาบันพยาธิวิทยาของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ซึ่งทำงานร่วมกับประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้รู้จักกับอาจารย์แพทย์แผนกสูตินรีเวชและแผนกอายุรกรรมของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้แก่อาจารย์สุจินต์ อาจารย์ประชุมทาสุคน อาจารย์ณัฐดาเนตร ทำให้มีความคุ้นเคยกับอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่าน และที่นี่เอง ตอนที่อยู่เวรก็ได้ช่วยทำผ่าตัดร่วมกับอาจารย์ทางสูตินรีเวชในกรณีฉุกเฉิน เช่น Ectopic Pregnancy จนทำให้มีประสบการณ์ทางด้านสูตินรีเวชอยู่บ้าง เมื่อจบวุฒิบัตรแล้ว ได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีประมาณหนึ่งปี จึงขอลาราชการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเริ่มต้นเป็น State Intern Surgery ที่ Saint Joseph Hospital Detroit ที่นี่เรียนสองวิชา คือศัลยศาสตร์และอายุรกรรม และได้ไปสมัครเข้าโปรแกรมของ Surgery ที่ Wayne State University เพื่อหวังว่าจะมีโอกาสต่อยอดไปเข้าโปรแกรมหูคอจมูก ระหว่างนั้น อาจารย์ได้นำความรู้ที่ได้จากการไปช่วยงานแผนกสูตินรีเวชที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ไปใช้ที่ห้องฉุกเฉินที่ Wayne State University ทำให้คณาจารย์ที่นั่นพึงพอใจอย่างมาก พอใกล้จะจบหนึ่งปีแรกของที่นี่ Medical Director ของ Surgery จะให้อาจารย์ต่อเป็นปีที่สอง แต่ระหว่างนั้นได้ไปพบกับ Professor Horrell ซึ่งท่านทราบว่าอาจารย์สนใจศึกษาต่อวุฒิบัตรหูคอจมูกซ้ำที่ Wayne State University เพื่อนำมาใช้พัฒนาและวางแผนหลักสูตรการฝึกอบรมแพทย์หูคอจมูกที่ประเทศไทย และต้องขอบคุณที่ท่านได้กรุณาประสานกับประธานภาควิชาหูคอจมูก ทำให้อาจารย์ประพจน์ได้เข้าเรียนในโปรแกรมหูคอจมูกจนจบประกาศนียบัตร และสอบได้ American Board of Otolaryngology ในที่สุด หลังจากนั้นอาจารย์ได้รับจดหมายจากอาจารย์จีระให้รีบกลับเมืองไทย เนื่องจากอาจารย์ในภาควิชาหูคอจมูกที่โรงพยาบาลรามาธิบดีลาออกไปหลายท่าน จึงไม่สามารถจัดเป็นภาควิชาได้ อาจารย์จึงรีบกลับมาทันที และมาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี อาจารย์ได้ร่วมมือกับอาจารย์พูนพิษอมาตยกุลในการสร้างภาควิชาใหม่ แต่ก็ไม่สามารถอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ เนื่องจากบุคลากรไม่ครบ อาจารย์ประพจน์จึงพาแพทย์ประจำบ้าน และนักเรียนแพทย์บางส่วนไปอยู่กับอาจารย์อัศวินเทพาคำที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกครั้ง ที่นี่เอง อาจารย์ได้พาอาจารย์พรชัยอรพินมาด้วย มีการประกวดผลงานของแพทย์ประจำบ้านกันที่นี่ ซึ่งอาจารย์ประพจน์และอาจารย์พรชัยได้ส่งเรื่องเสียงแหบส่งประกวด โดยมีรูปสไลด์และมีภาพเคลื่อนไหวประกอบที่มีมาตรฐาน จนได้รับการโหวตให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ อาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เก้า เดือน จึงได้กลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี และได้เริ่มต้นสร้างภาควิชาหูคอจมูกใหม่อีกครั้ง อย่างจริงจังจนสำเร็จ โดยอาจารย์พูนพิษอมาตยกุล เป็นหัวหน้าภาคคนแรกในยุคใหม่ และเปลี่ยนมาเป็นอาจารย์ประพจน์เป็นท่านที่สอง หลังจากนั้นก็ได้รับเลือกเป็นประธานสภาอาจารย์ และขอตำแหน่งรองศาสตราจารย์จากผลงานที่ทำไว้ ที่นี่อาจารย์ได้ปรึกษากับคณบดีและท่านผู้หญิงวิริยาชวกุล เรื่องการก่อสร้างศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ ทุนในการก่อสร้างบางส่วนได้มาจากการสร้างพระศาสดาภปร โดยสมเด็จพระญาณสังวรมหาสังฆปรินายกโปรดให้สร้าง ซึ่งอาจารย์ได้ร่วมกับอาจารย์อานนท์บุญยรัตพันธ์ จนในที่สุดสามารถสร้างศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ได้สำเร็จด้วยเงินบริจาคจากการเช่าพระกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้อาจารย์ยังมีบทบาทในการสนับสนุนราชวิทยาลัยหูคอจมูกมาโดยตลอด เช่น การฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน และมีส่วนร่วมกับกองประกอบโรคศิลป์กระทรวงสาธารณสุขในการสอบใบประกอบโรคศิลป์สำหรับผู้ที่จบการศึกษาจากต่างประเทศอยู่หลายปี จนในที่สุด อาจารย์ได้รับโล่เชิดชูเกียรติจากราชวิทยาลัยหูคอจมูก ในด้านการสอนแพทย์ประจำบ้าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และรางวัลโสตศอนาสิกแพทย์ดีเด่น ประเภทครูแพทย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากนั้นอาจารย์สมพลปุญญคุปต์ได้ให้อาจารย์ประพจน์กลับมาช่วยงานที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธและช่วยกันสร้างโรงพยาบาลวิชัยยุทธจนมั่นคงได้ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอาจารย์ทำงานที่สำคัญได้สองสิ่งใหญ่ๆ คือการที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่ได้รับพระราชทานครุฑผ้า และการทำงานร่วมกับท่านองคมนตรีเกษมวัฒนชัยและคณะ เรียกว่ากลุ่มประชาอาสา โครงการหลวงบนดอย สามสิบเจ็ด แห่ง โดยมีหน้าที่ดูแลเรื่องฟันและอื่นๆ เช่น ช่วยตรวจและแจกรองเท้าให้กับชาวดอย เพื่อลดโรคโลหิตจางจากพยาธิปากขอ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นระยะเวลา เก้า ปี จนได้มอบงานต่อให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดำเนินงานต่อไป หลังจากนั้นอาจารย์ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปดูงานที่ เอ็ม ดี Anderson Cancer Center และกลับมาช่วยในการก่อสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และศูนย์ไซโคตรอน และเพทสแกนแห่งชาติจนสำเร็จได้ หลังจากนั้นอาจารย์ได้กลับมาทำงานเต็มตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และปัจจุบันในตำแหน่งประธานกรรมการอาวุโสบริษัทวิชัยยุทธจำกัด และประธานมูลนิธิวิชัยยุทธ โดยในระหว่างที่อาจารย์ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโรงพยาบาลวิชัยยุทธกว่า สิบสอง ปี อาจารย์ได้เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาโรงพยาบาลวิชัยยุทธในด้านการแพทย์และการให้บริการตามปรัชญาการแพทย์เพื่อคุณภาพและคุณธรรม ซึ่งถือเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่เก่าแก่ และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากว่า ห้าสิบห้า ปีที่เปิดดำเนินการ ระหว่างที่อาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลวิชัยยุทธ อาจารย์ได้มีโอกาสถวายงานให้ในหลวง พระราชวงศ์หลายพระองค์ ดูแลบุคคลสำคัญของประเทศ อดีตนายกรัฐมนตรี อดีตองคมนตรี และศิลปินแห่งชาติหลายท่าน อาจารย์ได้ตามเสด็จไปถวายงานณสถานที่ต่างๆ เช่น เชียงใหม่ สกลนคร และนราธิวาส ได้มีโอกาสใช้ประสบการณ์ทางการแพทย์เฉพาะตัวในการรักษาคนไข้ ในสถานการณ์ที่อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่พร้อม ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่คนไข้หูไม่ได้ยิน เพราะขาดกระดูกทั่ง อาจารย์ได้ปรับใช้ปลอกเข็มเจลโค ซึ่งเป็นซิลิโคนมาใส่แทน กรณีที่คนไข้หลังผ่าไทรอยด์แล้วเสียงแหบและสำลัก อาจารย์ได้ใช้วิธี Medialization ของ Vocal Cord ทำให้คนไข้สามารถพูดมีเสียงและไม่สำลักอีกต่อไป กรณีที่คนไข้หายใจลำบากเพราะปีกจมูกยุบตัว อาจารย์ใช้ซิลิโคนมาตัดแต่งเป็นรูปวงแหวนให้คนไข้ใส่ในจมูก เพื่อขยายรูจมูกให้หายใจได้สะดวกขึ้น ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่มีพระคุณอันประเสริฐ อาทิ อาจารย์อัศวินเทพาคำ อาจารย์จีระสิริโพ อาจารย์นิตสุภพงศ์ อาจารย์ศิระบุญยรัตเวช และอาจารย์ภูมิพิษอมตยกุล ที่ช่วยประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นกับภาควิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ทำให้สามารถจัดหลักสูตร Head and Neck Surgery ได้ตามปกติ และก้าวหน้าทันสมัยขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นการใช้หลักการ Learning by Doing และ Just Listen เงียบให้ถูกจังหวะ คนชนะไม่พูดมาก ในการทำงานมาตลอดชีวิตของอาจารย์ประพจน์ ซึ่งจะต้องอาศัยความยืดหยุ่นในการคิด พลิกแพลง เพื่อปรับใช้ให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ที่พบเจอ ถือเป็นหลักคิดที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อความสำเร็จในชีวิต
ว่าฉันคืนมาบ้านเก่า ขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตาย ได้ดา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 